กุ้งเอากุ้งที่ใดอะ ใหญ่เลย <laughs> คือว่าแต่ก็ได้อยู่ดีนี่เดี๋ยว ตรงงามไหม โอเคอยู่ถือว่าโอเค ถือว่างามอยู่เลยกุ้ง งามงามอยู่ตรงนี้อยู่ สวัสดีครับผมทิดต้นครับคนอีสานหากินตามมีตามเกิดครับ วันนี้ได้ นี่สั่งมาไหมครับผม นี่คือ ตุ่มกุ้งครับผมอุปกรณ์ดักกุ้ง วันนี้สิพาไปใส่กุ้งครับผม กับเหยื่อสูตรเด็ด อุปกรณ์นั้นมีอย่างครับผมมาเบิ่งนี่มาเบิ่ง นี่คือเหยื่อ เป็นหัวอาหารปลาดุกเลย ครับนี่เหยื่อเนาะนี่เราใส่เหยื่อเราสิตัดเป็นกระป๋องครับผม นี่กระป๋องยาวๆเนาะ กระป๋องเก่าๆล่ะกระป๋องสีแล้วเราสิตัดหยอดส่วนมาแล้วสุบใส่หยอดเก้าห่อครับจอเป็นรู เป็นรูเพื่อให้มัน สะดวกในการใส่อาหารครับผมมานี่วิธีที่ใส่ง่ายอย่าง ซุบเข้าไปเลยดิให้มันไหลไว้ข้างใน อยู่ว่าหนึ่ง หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะ นี่ครับประหยัดแห้งนะสบาย เขาก็สิใส่ เป็นกระสิบมา หมัด เดี๋ยวไปอีกกล้อง ปั๊บนี่เห็นไหม เราจะห้อยไว้นี่เลย นี่ซื้อมาใหม่ สดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวพาไปใส่กัน จะห้อยแบบลอยๆพื้นจังหน่อยนึงนะครับ คอยมันติดพื้น แล้วก็จะห้อยอย่างนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะพร้อมใส่ ครับผมลักษณะนี้เราจะมัดเชือกนะครับ เชือกไว้ในบนนะนี่เป็นเชือก เชือกเราจะมัดไว้เพื่อจะไม่ผูกนะกั้นหาย นี่ครับ หนึ่งหลังเรียบร้อย ปลาก่อนมาต่อเลยครับ นี่ ใส่เหยื่อ นี่ของใหม่เลยเปิดซิ่งเลยวะ สั่งมาจากแอปสมครับผม สามร้อยกว่าบาทเลยสิบสิบหลัง ข้างล่างน้ำมันไปก่อนนะ จะเริ่ม นี่ครับผม นี่ให้มึงไกลๆ ได้คอร์ดไว้ ขอไปป้มไว้ โอเคอีกหนึ่งหลัง ถือว่าสวยงามครับผม ดี มา นี่ก็ใกล้สิเลี้ยวแล้วครับผม อีกสองหลัง ครับกับสิเดี๋ยวไปใส่ละ เดี๋ยวเรามัดก่อนมัดหัวอาหารก่อน นี่การมัดหัวอาหารไว้ ลอกกุ้ง สวยงามเลยครับ เดี๋ยว สิบเอ็ดหลังครับนี่หลังสุดท้ายครับ โอ้โหพัง มาเดี๋ยว ใส่เร่งเร่งมือหน่อยเดี๋ยวมันคำ ต้องเร่งมือแล้วครับตอนนี้ จะคำ เอาหลังสุดท้าย เนี่ยสวยงามจะหอยแบบพอดีเลย โอเคครับเดี๋ยวไปเจออยู่หนองครับผมเนาะมันสีคำครับผมไป ครับผมนี่น้องเข้ามาฮอดแล้วนี่ต้นซอยเข้ามาแล้วนี่ก็ตบตบกันแล้วครับ นี่ครับผม น้อง น้องหมู่บ้าน ไปใส่เลยตัวเสียงเสียเวลา หลังแรก ไป โอ้ตัดยัง มา นี่ครับผมหลังแรกเข้า นี่เลย เป็นการใส่ง่ายๆ บรรยากาศครับผมเลย โอ้สดชื่นแรงตอนแรกอากาศเย็นๆหนาวๆ ใส่ชุดนี้นะ ไปเดี๋ยวเลย โอเคไป ผลสมผลอย่างไร ครับหลังที่สองอ๋อ อากาศดีครับยามแลงเนี่ย ลมเลื่อน นี่นะครับบรรยากาศบ้านนอกของเรา ไปครับไปต่อเลย ปึ๊บ มาต่อเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้สัตว์เนี่ย โอ้ไป วางมา บรรยากาศที่ขนาดเลย ลมช่วยๆ นะครับผม เป็นการ ใส่กุ้งหากินตามธรรมชาติครับผม ของหมู่บ้านกุ้งหลายที่มึงนี่ แต่ว่าบริษัทบริษัทแล้วล่ะ อ้าว มัดไปยัง ทางอะไรวะ ทำมัดใส่หางไม้ไว้เลย น้องนี่หากินอยู่ตลอด ไป มาต่อเลยต่อเลย ลงตรงนั้นได้ไหม เป็นยังไงบ้าง มาใส่บัง จบบ่ล่ะ เดี๋ยวๆมันไม่ปวด ลงไปลงไป มัดไว้ โอเคครับบนมือเสาที่ถือว่าถือสิมันประมาณเจอกันมือเสาครับผมเดี๋ยวไปยาวกันไป อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผมนี่ บรรยากาศยามเช้าครับ หอดน้องบอกกุ้งแล้ว ครับผมเดี๋ยวจะมายามกันครับว่ามีกุ้งวะอากาศหนาวแห้งวันนี้ ไม่รู้ครับว่าสีใดวะ <laughs> สีกินบ่เนาะไปมา โอ้ นิดนึงนิดนึง โอ้ผมก็ถือแล้วครับ อีอย่างว่าหลังแรกแหกประมาณละ เดี๋ยว <laughs> นี่น้อยเดียวหนึ่ง โอ้ โอเคเดี๋ยวไปต่อคุณ ครับผมบรรยากาศยามเช้าเลย ทางน้องทางห้วยครับอู้ยวันนี้รู้สึกว่าหนาวนะ กุ้งไม่ถือเลย ยับสองอ่ะ นี่ครับไม่ถือเลย ปกติน้องนี่กุ้งลายเลย จะแปลกนะ สองสามตัวหนึ่ง มันบด อีหยังวะคือบ่ถือวะ หัวหารกัดหัวหารก็เดิมๆนะครับเคยใส่แบบ ไม่เคยผ่านนะ มันเดี๋ยว ยาวมากหลายหนึ่ง ในกลุ่มเมื่อกี้สิบตัวหนึ่ง <laughs> แต่กลุ่มตัวใหญ่งามอยู่กลุ่มเลย เนี่ยกลุ่มตัวงามเลย แต่ว่าถือวะ เฮ้ยไปต่อเลย โอ้ เดี๋ยว ไม่ถือครับสิเห็นไหม แต่ก็ได้อยู่ดีนี่เดี๋ยว ตรงงามไหม โอเคอยู่ถือว่าโอเคทำไปถึงสักทีนะ หอยเนี่ยเอาดอกหอย หน่อยไป หอยไป ไปไป เอา นี่ ถือว่างามอยู่เลยกุ้ง งามงามอยู่ตรงนี้อยู่ ไปต่อเลย โอ้โห บ่หลายครับ ถือว่าหลาย บ่ค่อยเขาเลยกุ้งนี่ อากาศมันหนาว เก็บเก็บก่อน สงสัยอากาศมันเย็นนะมันหนาว เดี๋ยวมาดูผลงานกัน เนี่ยครับ กุ้งเอากุ้งที่ใดอะ ใหญ่เลย <laughs> ถือว่า บ่ค่อยเข้าซ้ำนี่ถือว่าบ่ผ่าน บ่ได้บ่ได้หลายปานใดบ่ได้ แต่ก็พอ ก้อยดอกก้อยนึงน้อยๆนี่ งาม <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวสิหาหม่องใหม่ลองเบิ่ง สำหรับกุ้ง ตกกุ้ง ชีวิตหลัง สื่อว่าทดลอง เจอกันคลิปหน้าผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ